ก็วันนี้เอาอย่างนี้ฮะน้องเนี่ย เขาก็พูดความจริงอะครับกู้มายี่สิบหรือสามสิบเก้าก็อยู่จังหวัดชัยนาท เขาก็พูดง่ายก็เลี้ยงครอบครัวแต่ประเด็นเนี่ยผมถามเขาแล้วเขาก็บอกว่า ส่งเกือบทุกเจ้า ตอนนี้มันไม่ไหวเดี๋ยวจะให้น้องเขาพูดว่าสาเหตุต้องมาร้องผมพี่นักข่าวแล้วสอบสวนกลางมันเกิดอะไรขึ้นกับครอบครัวกับชีวิตเขาเชิญเลยครับพูดดังๆเลยฮะอ่ะ
ก็คือก่อนอื่นหนูก็ต้องบอกว่าคือหนูกู้มาจริงค่ะ
พูดเลยครับ
คือกู้มาจริงแต่ว่าหนูก็คือ
เอาแมสออกได้ไหมอ่ะพูดดังๆเลยฮะจะได้รู้เลยอ่ะ
คือก่อนอื่นหนูก็บอกว่าหนูกู้มาจริง แต่ว่าคือหนูกู้มาอย่างที่บอกว่าหนูเป็นหัวหน้าครอบครัว เป็นทุกอย่างเป็นเสาหลักเพราะว่าตั้งแต่เลิกกับพ่อของลูกไปคือค่าใช้จ่ายทุกอย่าง พวกส่งไฟแนนซ์รถทุกอย่างอะไรคือค่าใช้จ่ายอยู่กับหนูหมด แล้วก็เปิดร้าน แล้วก็เปิดร้านขายของ พอเปิดร้านขายของปุ๊บพอเหมือนเศรษฐกิจไม่ดีเงี้ยก็คือเราก็ไปกู้มา พอเราไปกู้มาปุ๊บเราก็เหมือนแบบว่าเราไม่มีส่งแล้วก็คือไปเจ้า เอาเจ้านั้นมาปิดเจ้านี้ เอาเจ้านี้มาปิดเจ้านั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือพยายามส่งตลอดไม่เคยขาดส่งเลยค่ะ แล้วก็บางบางบางเจ้านี่คือส่งครบหมดเลยทุกอย่าง คืออย่างสมมติเรามาหมื่นอย่างเงี้ยก็ส่งวันละห้าร้อยก็คือส่งหมดเลยทุกอย่าง ส่งครบหมดทุกวันเลย แล้วพอเหมือนเราส่งดีปุ๊บอะไรเงี้ยเขาก็จะมาเสนอให้เราว่าเอาเพิ่มอีกไหมอะไรอย่างเงี้ย ใช่แล้วบางแล้วบางทีก็อีกเจ้านึงก็คือเหมือนเอาเป็นดอกลอยเอามาห้าหมื่นแต่ว่าส่งแต่ดอก ส่งแต่ดอกหมื่นหนึ่งรายเจ็ดวันก็คือเจ็ดเจ็ดวันก็คือส่งหมื่นหนึ่งส่งแต่ดอก มันไม่ยุบก็คือหนูก็ส่งมาเยอะมากพอสมควร วันนึงหนูส่งประมาณสามสี่หมื่นหนูส่งดอกแต่คือหนูไม่ได้คือหนูไม่ได้หนีอ่ะคือหนูไม่ได้หนีอ่ะคือว่าคือมันไม่ไหวจริงๆตอนนี้คือให้จ่าคิงช่วยที่ว่า เราไม่มีทางไปแล้วคือตอนนี้คือเขาทั้งมาบุกรุกที่บ้าน แล้วก็มาทั้งที่ร้านขายของ คือตอนนี้หนูไม่มีพื้นที่ในการที่จะทำมาหากินในการที่จะกลับบ้านไปหาแม่หาลูก แล้วล่าสุดก็คือเขาก็ไปบุกรุกถึงบ้าน แล้วก็ไปข่มขู่ไปเอาของเล่นลูกหนูไป แล้วก็เอาไปเอาพระที่เป็นบรรพบุรุษของแม่หนูมา เอามาขัดดอกเข้าเข้าไปในบ้าน
เข้าไปในไหนครับ ในตัวบ้านเลยใช่ไหม
เข้าไปในตัวบ้านเลย แล้วก็ไปบุกรุกไปตะโกนด่าแม่ไปด่าจะตบจะตีแม่จะอะไรเงี้ยแล้วลูกหนูคือร้องตอนนี้ไม่กล้าออกจากบ้าน
ครับผม
ไม่กล้าไปไหน ไม่กล้าไปโรงเรียนอะไรเลย คือหนูไม่ไม่ได้กู้มาแล้วจะโกง คือพี่คือหนูส่งหมดทุกเจ้าเลยบางเจ้าคือ
มีหลักฐานสลิปที่โอนไปให้เขาไหมประมาณเท่าไหร่ครับ
ใช่ มี ประมาณสามแสนได้ที่โอนไปค่ะแต่บาง
ไม่ใช่ว่ากู้แล้วหนี
ใช่หนูมีสลิปหมดหนูมีสลิปหมดทุกอย่างในการโอนหมดทุกอย่าง
ไม่เอานะ
บางเจ้าคือส่งแล้วหมดหมดหมดด้วย แต่พอเริ่มไม่ไหวจริงหนูก็พยายามคุยกับเขาบอกพี่หนูขอทยอยส่งได้ไหมอะไรเงี้ยแล้วเขาไม่ยอมเพราะเขายังฟ้องเริ่มแบบบุกรุกคุกคามมาที่บ้านไปที่ร้านจะไปพังร้านไปทำลายข้าวของที่บ้านอะไรเงี้ย แล้วบางที ต้นห้าหมื่นส่งดอกหมื่นหนึ่งหนูก็ตัดต้นไปหมื่นหนึ่งแล้วก็ตัดดอกแปดพันด้วย ก็คือส่งตลอดไม่ใช่ไม่ส่งคือมีซื้อประกันโอนหมด แต่ซึ่งบางทีค่าใช้จ่ายหนูมันเยอะมากจริงๆอะหนูต้องดูแลทั้งแม่ลูกแล้วก็ป้าทุกอย่าง ค่าใช้จ่ายมันเยอะหนูก็เลยทยอยเศรษฐกิจมันไม่ดีอะเราขายของไม่ได้
อ่าแล้ววันนั้นมีใครมาข่มขู่ที่มาบอกแม่เรื่องอะไรอ่ะ
แล้วก็มีมาข่มขู่มาหาแม่บอกว่าเจอมึงกลัวกูไม่เอามึงไว้แน่อะไรเงี้ยกูยิงมึงแน่อะไรเงี้ยกูไม่ถอยให้มึงแน่มึงเอาเงินกูไปมึงโกงมึงโกงเงินกูไปหนูก็บอกว่าหนูไม่ได้โกงพี่ถ้าหนูโกงหนูไม่จ่ายพี่ขนาดนี้หรอกคือตอนนี้มันไม่มีจริงหนูจ่ายมาเกือบจะหมดยี่สิบสี่วันแล้วเกือบจะครบแต่มันไม่ไหวจริงมาถึงทางตันแล้วว่าคือถ้าหนูจ่ายพี่วันนี้ลูกหนูไม่มีนมกินเลยหนูหนูขอซื้อนมให้ลูกหนูก่อนได้ไหมเพราะว่าหนูคนเดียวจริงๆพี่หนูมันมันไม่มีจริงๆเขาก็บอกไม่ยอมเป็นเหี้ยอะไรอีสัตว์อะไรก็ด่าอีเหี้ยอีสัตว์มึงเอาตังกูไปมึงโกงกูมึงไม่ปล่อยกูไว้กูไม่ปล่อยมึงไว้แน่อะไรเงี้ยหนูบอกพี่ใจเย็นนะหนูไม่ได้หนีไม่ได้อะไรเลยแต่คือว่าหนูตอนนี้หนูกำลังพยายามอยู่แล้วคือเขาไม่ยอมเขามาบุกรุกเลยก็ต้องมาให้จ่าคิงช่วยเพราะมันถึงเหมือนหมาจนตอกอะพี่มันไม่มีทางจะไปแล้วอะคือหนูส่งไปเยอะพอ
เรื่องอะไร
เราเราเราทำอาชีพอะไร
สมควร คือตอนแรกเป็นพนักงานก่อนแล้วก็ลาออกมาขายของตัวเองขายขายเครื่องสำอางขายอะไรเงี้ยเพราะว่าที่ชัยนาทเพราะว่าแม่
ขาย ที่ไหนที่ ตลาดนัดหรือ
เป็นร้านของตัวเองเลยใช่เพราะว่าแม่หนูไม่สบายไม่
เปิดร้านเลย ร้านนะตึกแถว
เป็นตึกแถวเป็นตึกเป็นตึกแถวเลย
ตึกแถวหรือเป็นตึกแถว
ชั้น
เป็นสองชั้นค่ะแล้วทีเนี้ยเขาก็เนี่ย
เช่าเขา
เช่าเขาด้วยค่าเช่าด้วยแล้วทีเนี้ยอย่างเมื่อวานล่าสุดเขาเข้าไปหาที่ร้านเข้าไปบุกจะไปตบแม่ จะ
แม่ก็นอนอยู่ที่นั่น
แม่เขาไปขายของเฉยๆแทนแทนหนูเพราะว่าหนูไม่มีรายรายได้เข้าแม่ก็เลยพยายามจะไปขายของแทนให้เพราะหนู
เดือนเท่าไหร่เช่าเดือนเท่าไหร่
เดือนละสี่พันสอง
พันสอง
ใช่ค่ะแล้วก็ตอนนี้หนู
กู้มาตั้งแต่เมื่อไหร่
น่าจะช่วงเดือนสองเดือนที่ผ่านมานี่แหละค่ะเพราะว่าหนูแบบมัน
สองเดือนที่ผ่านมา
ใช่ค่ะ
เจ้าเจ้าแล้วเท่าไหร่
ก็หนึ่งหมื่นมั่งห้าพันมั่งสี่หมื่นมั่งห้าหมื่นมั่งอะไรเงี้ยค่ะแล้วคือแต่
รวมรวมเป็น
ก็ประมาณห้าหกแสน
สี่เจ้าสาม
สี่เจ้าก็คือเจ้าละหมื่นเจ้าละห้าพันอะไรอย่างเงี้ย
รวมทั้งหมดอ่ะเจ้า
กี่เจ้า
ประมาณสามสิบกว่าเจ้า
สามสิบกว่าเจ้า
ค่ะแต่หนูส่งทุกเจ้าเลยนะไม่มีเจ้าไหนหนูไม่ส่งเลยนะ
ส่งพร้อมกันเหรือวันนึง
ส่งทุกวันค่ายวันละสามหมื่นเลยก็คือส่งวันละสามหมื่นส่งดอกอ่ะเจ้าละเจ้าละห้าร้อยมั่งสองพันมั่งหนึ่งพันมั่งเลย
เจ้าละเท่าไหร่ ทั้งสามสิบเจ้านี่นะ
ใช่ค่ะก็ส่งตลอด
ยืนยืนยืนยันไม่ใช่วิชาชีพนะ
กู้กู้ไปทำอะไร
ก็คือก็คือเหมือนกู้มาคล้ายๆว่าเอาเจ้านั้นผิดเจ้านี้แล้วก็บางทีอ่าแล้วบางทีเงินค่าประกันแม่มาแล้วแบบอย่างเงี้ยค่าประกันชีวิตแม่อะไรอย่างเงี้ยมาแล้วคือเรามันมาบวกกับที่ว่า
กู้ไปทำอะไร
ไปเอาความคิดนี้มาจากไหน
ก็คือมันหนู
จะหมุนเงินใช่ไหม
มันหมุนเงินใช่แล้วมันคนเดียวอ่ะมันคนเดียวแล้วมันไปไม่ทันมันหาทางออกไม่ได้มันคนเดียว
เอา ถ้าเกิดเราเป็นหนี้เจ้าที่หนึ่ง พอ เอาเราเนี่ยปุ๊บเราไปกู้เจ้าที่สองมาก็ไปโปะเจ้าที่หนึ่งมันก็ต้องปิดเจ้าที่หนึ่งเนี่ยนี่ไม่ปิดเจ้าที่หนึ่งก็ไม่ปิด
ก็คือก็คือเหมือนติดไปแล้วแล้วเครดิตดีแล้วเขาก็เลยมาเพิ่มให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยมาเพิ่มให้ใช่เขามาเสนอให้
เขามาเสนอ เราก็เอา
ใช่เพราะว่าเราแบบไม่มีตังค์จริงๆเราต้องมันหลายอย่างอ่ะ
เสร็จแล้วก็พอเจ้าที่สามไปกู้เจ้าที่สามมาโปะมาปิดเจ้าที่สอง
ก็ ก็ เหมือนเหมือน
อ่า
เจ้าที่สองก็เสนอให้อีก
มันเป็น ใช่เหมือนมันเป็นปากต่อปากว่ะ
แล้วอย่างนี้ไม่ได้เรียกว่าเครดิตดีแล้วมั้งเอาที่ใช้วิธีการเอาอีกก้อนมาโปะอีกก้อนหนึ่งเพื่อทำให้ดูดีหรือเปล่า
ไม่มันมันไม่มันไม่ใช่ปิดปิดแล้วปิดแล้วแต่ว่าพอเขาเสนอให้ เราก็
เอา
เราเราก็กู้อีก
ค่ะ
เรากู้
แต่หนูกู้ปุ๊บหนูก็เอามาส่งเขาเอามาส่งเขาแบบเหมือนเหมือนกระจายส่งอ่ะเหมือนกระจายส่งคนที่เอามาก็คือกระจายส่ง
ผ่อนอีกใช่ไหมไม่ใช่ไม่ใช่ปิดใช่ไหมคือ
ก็คือกระจายส่งแบบ
คือกู้รายใหม่มาเสร็จแล้วก็มาผ่อนมาผ่อนใช้
กระจายส่งใช่ใช่ก็กระจายส่งให้ให้ให้ทุกคน
ใช้หนี้ เออ
ใช่ค่ะ
แล้วไปเอาเรื่องระเบียบการใช้เงินวินัยการใช้เงินอย่างเงี้ยมาจากไหนตั้งแต่สมัยไหนสมัยเรียนหนังสือว่า
คือ ตอนแรก ไม่ไม่คือตอนแรกหนูไม่เคยไม่ไม่ชีวิตหนูไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนใช่ค่ะ
เป็นพนักงานอ่ะก่อนออกมาขายของเนี่ย พนักงานอะไร
พนักงานไฟแนนซ์ค่ะ
ไฟแนนซ์ ไฟแนนซ์
ใช่
ไฟแนนซ์มันก็ต้องมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องเงินนี่ว่า
ใช่แต่คือว่าหนูอย่างที่บอกว่าหนูออกมาแล้วหนูแบบ มันพอออกมาปุ๊บแล้วเหมือนภาระมันกองมาอยู่แล้วเพราะว่าแม่ไม่แม่ไม่สบาย
ไม่แล้วออกเพราะอะไร ออก แม่มันสบายเลยเลยลาออกมา
แล้วก็ลูกลูกไม่มีใครไปรับไปส่งใช่เลยออกมาแล้วทีนี้พอออกมาปุ๊บยังตั้งหลักไม่ได้
ด้วย ออกมาเองหรือเขาให้ออก
ออกมาเอง
ออกมาเองนะทำอยู่กี่ปีไฟแนนซ์อ่ะ
แล้วเพราะว่า มันถ้าหนูทำอยู่หลายไฟแนนซ์ก็คือรวมๆแล้วก็คือแต่แต่ละที่ก็ประมาณสามปีสี่ปี
สามสี่ปีทำมากี่ที่สองสามที่
สามสี่ที่ได้อยู่ใช่ค่ะ
สามที่ ก็รวมแล้วประมาณสิบปี
ได้ค่ะสิบปีใช่ค่ะ
เกือบสิบปี มีความรู้เลยไม่ไฟแนนซ์มันอยู่ส่วนอะไรที่ทำอ่ะ
เป็นสินเชื่อปล่อยสินเชื่อค่ะ
สินเชื่อ สินเชื่อ โอเค คราวนี้ก็เลยตาจนเองเข้าตาจนเองอันนี้ยอมรับใช่ไหมว่าเราผิด
ก็ ยอม ยอมรับว่าหนูผิดจริงๆยอมรับว่าผิดจริงค่ะว่าผิดจริงแต่ว่าหนูไม่ได้หนีไม่ได้อะไรเลยคือ
พอเห็นร้องห่มร้องไห้มา ยอมรับว่าผิด ก็ก็ก็ใช่นี่
ใช่
ก็ไม่มีไม่หนีไม่จ่าย
จ่ายค่ะหนูจ่ายแต่ว่า
เออเพราะเขารู้ที่อยู่บ้านเรา
ใช่
แล้วเขาไม่ใช่แก๊งทวงหนี้ด้วยใช่ไหม
ใช่
เขามาเนี่ยเป็นเจ้าหนี้เป็นรายรายคนแต่ละคนแต่ละคน
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วทำไมไม่มายืมนี่
แต่เขาเหมือนเหมือนเขารวมเหมือนเขารวม
ที่หลังนะมากู้ยืมนี่นี่นี่จากจริงนี่สะพานใหม่นี่
เหมือนเหมือนเขารวมตัวกันมาที่บ้าน
เขาเขารวมตัวกันมาที่บ้าน
ใช่แล้วมาจอดรถแบบที่บ้านสามสี่ห้าค่ะใช่
พอเขารู้เขารู้ว่าว่าว่าเราเนี่ยเป็นลูกหนี้รายเดียวกัน
เหมือนรวม
งานเจ้าหนี้เขาก็เลยรวมตัวมามาเท่าไหร่มาทีสามสิบคนเหรอ
ใช่ หลายคนเลยแต่หนูเพราะหนูหนู
หลายคนสิบสิบคนยี่สิบคน
ได้ได้อยู่เพราะหนูไม่อยู่บ้านแต่ว่าคนข้างบ้านที่มีอิทธิพลอ่ะเขาคนที่มาเหมือนเขามีอิทธิพลในจังหวัดชัยนาทอ่ะแต่หนูไม่รู้ว่าใครเหมือนมีคนโทรบอกว่ามีคนมาบ้านมึงนะอะไรเงี้ยแล้วมาบุกรุกบ้านมึงมาอะไรเงี้ยเออหนูหนูก็เลยบอกว่า หนูเลย
กู้แต่ละเจ้าเนี่ยเราเอาทำอะไรบ้าง
ร้อยละเท่าไหร่ร้อยละเท่าไหร่
ร้อยละก็ร้อยละยี่
ไอ้ตรงนั้นมันไม่พูดหรอกเรารู้กันอยู่แล้ว
อืมนะ
กู้มามันก็มีดอกแล้วเราสมัครใจมีมีทั้งดอกลอยดอกจม
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
ตามที่เราตกลงกติกากันอยู่แล้ว
ใช่
เราสมัครใจไปกู้เขาเองแต่เราจะเอาข้อกฎหมายมาบังคับกับเขาอย่างเงี้ย เออ ใช่ไหม กู้มาทำอะไรเนี่ยตั้งแต่มือแรก
ก็คือกู้มาลงกู้มาอันนี้คือกู้มาจ่ายค่าจ่ายค่าประกันให้แม่ก่อน
ค่าประกันให้แม่ประกันอะไรแม่
ใช่แล้ว ประกันเขาเรียกประกันธกสประกันอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
ประกันธกสประกันชีวิตแม่อะไรอย่างเงี้ย
ประกันธกส
ธกสแม่ไปกู้
ไม่เขาประกันชีวิตเหรอ
ใช่ค่ะ
กู้กู้กู้ธกสมาอีก
ไม่ใช่ไม่ใช่กู้มาจ่ายประกันให้
ไม่ใช่ไม่ใช่ประกันชีวิต
การชีวิต
แม่ก่อนแล้วก็เหลือ
จ่ายแทนแม่ประกันชีวิต
ใช่ ใช่ค่ะ
ลูกอีกลูกก็เรียนหนังสือ
ใช่แล้วก็จ่ายค่าเช่าตึกด้วยตอนนั้นคือออกมาจากงานใช่แล้วคือ
เช่าตึกอีก
ไม่ใช่แล้วทำไมต้องไปจ่ายแทนแม่
แม่ไม่มีรายได้อะไรเลย
แม่แม่มีรายได้แล้วแม่ไปทำประกันทำอะไรประกันชีวิตใช่ไหมหรือประกันอุบัติเหตุหรือประกันอะไร
ไม่คือ ประกันชีวิตนี่แหละค่ะใช่
ประกันชีวิต เขาทำมากี่ปีแล้วถึงถึงไม่มี
หลาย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 ปีแต่ว่าตอนนี้คือแม่เขาไม่มีรายได้อะไรแล้ว
ไม่มีรายได้ก็ไปตกลงกับประกันดิบอกว่าที่ทั้งหมดเนี่ยโอเคจะเอาจะจะจะเอาคืนหรือจะไม่พอจะส่งเบี้ยอะไรอะไร
ก็คือ ก็คือแม่เขาบอกว่าส่งมาแล้วก็คือเหมือนว่าอยากให้ส่งต่อแม่ส่งมาเยอะแล้วอะไรเงี้ย
ส่งต่อกี่ปีอ่ะส่งต่อกี่ปีแล้วเธอต้องส่งให้ทุกปีไหมให้ทุกทุกเดือนไหม
ก็คือ ส่งให้ทุกๆเดือนทุกเดือนใช่ค่ะ
ที่กู้กู้ไปเนี่ยเอาไปส่งให้แม่ด้วยใช่ไหมรวมอยู่ในนี้
ให้แม่ด้วยแล้วก็เอามาลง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 ครีมใช่ค่ะลงทุนครีมด้วย
ลงทุน ลงทุนซื้อสินค้าไอ้ที่เครื่องเสริมสวยอะไรมาขาย
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
เออ
แล้วก็เหมือนเศรษฐกิจไม่ดีแล้วนี่มันก็
แล้วมันพอแม่รายได้ที่ได้กับกับรายจ่าย
ไม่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 พอค่ะเพราะว่ามันหนูรับ
ขายได้ที่ไหนตลาดชัยนาทเหรอ
ภาระเยอะ ในในตัวในตัวอำเภอค่ะ
อำเภออะไร
อำเภอสันค่ะ อำเภอสันอำเภอสันบุรีค่ะ
อำเภออะไรนะ สรรบุรี <coughs> ชัยนาท
ขายเนี่ยขายในอำเภอแล้วลูกค้าพอพอ
คือแรกๆก็ขายดี พอหลังมา
ออนไลน์ขายไหม
ออนไลน์ขายแต่คือมันเริ่มยอดยอดตกใช่พอยอดตกปุ๊บนี้มันมีค่านั่นค่านู่นค่านี่มาหลายอย่างมากคือมันมันเยอะมากอะแล้วมัน
ขายด้วยก็ไลฟ์ไปไลฟ์ไป ก็หมุนไม่ทันก็เลยต้องไปกู้อีกเจ้าหนึ่งมาโปะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ค่ะ
มาพอ มามาจ่ายเบี้ยประกันให้คุณแม่ด้วย
ค่ะ
แล้วก็เลี้ยงดูลูกด้วยลูกกี่คนเนี่ย
คนแก่ด้วยลูกคนเดียวแล้วก็คน
ลูกคนเดียวกี่ขวบแล้ว
ห้าขวบค่ะ
ห้าขวบแล้วพ่อไปไหน
เลิกกันไปนานแล้วค่ะ
พ่อทิ้ง
เลิกเขาไป
เขาเลิก
ใช่
เราเลิกเขา
เอาไป
เขาเลิกก็คือเขาทำร้ายร่างกายหนู
ทำร้ายร่างกายโอเค
สวัสดีครับ ก็ในเรื่องข้อกฎหมายนะครับ ในเรื่องของการกู้ยืมเงินนะครับ ปกติก็เป็นการทำนิติกรรมกันนะครับ สัญญากู้มันก็เป็นความผิดอ่าไม่ไม่ใช่ความมันเป็นในเรื่องกฎหมายทางทางแพ่งนะครับ ก็มีการเราสามารถตกลงกับเจ้าหนี้ได้ว่าเราจะขอผ่อนชำระ หรือว่าจะชำระกี่งวดเนี่ยครับ แต่ถ้าเกิด คุยกันด้วยดีมันก็จะจบด้วยดี แต่ถ้าเกิดมีการที่เจ้าหนี้รวมตัวกันมาบุกรุกที่บ้านเราเนี่ยครับ แล้วก็เข้ามาในบ้านเลยใช่ไหมครับ โดยที่ไม่ได้แจ้งไม่ได้อะไรบุกเข้าไปในบ้านเลย อันเนี้ยครับก็ฝากจะเตือนเจ้าหนี้นะครับ ว่าถึงแม้
เราไปแจ้งความไหม
ครับ
เรื่องบุกรุก
ครับ
แจ้งไหมแจ้งนะ
ครับ ก็ฝากจะเตือนเจ้าหนี้นะครับ ถึงแม้เราจะเป็นความผิดกฎหมายแพ่งนะครับ อยากให้คุยกันด้วยดีมากกว่าการที่จะบุกเข้าไป แล้วก็เอาทรัพย์สินของทางลูกหนี้ออกมา มันจะเป็นความผิดทางอาญานะครับ มันจะเปลี่ยนจากการกู้ยืมธรรมดาซึ่งไปฟ้องศาลแล้วก็มีการตกลงที่ศาลแล้วจบ มันจะเป็นคดีอาญาเช่นคดีการบุกรุกบุกรุกก็มีความผิดนะครับ โดยที่บุกเข้าไปในบ้านเขาโดยที่เขาไม่ยินยอม แล้วก็นำสิ่งของเช่นพระเครื่องหรือว่าพระบูชามาเนี่ยอาจจะผิดลักทรัพย์ด้วยนะครับ ก็อยากจะฝากเตือนเจ้าหนี้หรือว่าฝากเตือนคนที่ กลุ่มที่ทำกับทางผู้เสียหายอยู่นะครับ ถึงแม้เขาจะเป็นหนี้จริง เขายอมรับว่าเป็นหนี้จริง เขาก็พยายามที่จะหาเงินมาชำระ แต่ถ้าเกิดการที่คุณบุกเข้าไปในบ้าน หรือว่าเอาของออกมาเนี่ย จากการที่คุยกันได้ดี มันจะเป็นคดีต่อๆกันมาครับ ซึ่งไม่แนะนำอย่างยิ่งครับผม ครับ
อ้าว แล้วก่อนที่เป็นนี่เรื่องระเบียบการการเงินไหนไม่ ไม่แนะนำพี่น้องประชาชนบ้างเลย
ครับ เรื่องระเบียบการเงินนะครับ ก็ จริงๆนะครับ การที่ผู้เสียหายทำเนี่ยมันก็ไม่ถูกต้องหรอกครับ เช่นการกู้มาโปะกู้มาโปะ แล้วก็ กู้หลายเจ้าทำให้วินัยการเงินเนี่ยมันเสียหาย แล้วก็มันก็เป็นปัญหาตามมา ซึ่งจริงๆครับ ถ้าเราคิดว่าเราไม่มีเงินหรือว่าเรา ไม่สามารถที่จะหาเงินมาใช้ได้จริงๆอ่ะผมคิดว่าลองไปคุยกับธนาคารไหมว่าเรามีทรัพย์สินอะไรบ้าง แล้วกู้ในระบบดีกว่ากู้ในธนาคารดีกว่า ดีกว่าที่จะไปกู้แบบสามสิบเก้าแบบนี้ครับ มันมันจะมีปัญหาตามมาเรื่อยๆ ทั้งคดีความแล้วก็ทั้งแพ่งและอาญาครับ
แล้ววันนี้พาผู้เสียหาย
ครับ
ลูกหนี้เงินกู้มาพบตำรวจหวังว่าตำรวจจะช่วยอะไร
ครับ ก็ในช่วยในเรื่องของเรื่องนี้เรื่องนี้เขายอมรับผิดอยู่แล้วครับ เดี๋ยวเขาก็จะไปหาเงินชำระแหละ แต่เรื่องที่เจ้าหนี้ทำไม่ถูกต้องนั่นแหละครับ ก็คือเช่นบุกรุกเข้าไปแล้วก็นำทรัพย์สินออกมาเนี่ยครับ อาจจะให้ตำรวจช่วยคุยให้ว่า ทำแบบนี้ไม่ถูกต้องนะ ประมาณนี้ครับ
พระเป็นพระอะไรที่เข้าไป
เป็นพระเครื่องเป็นพระองค์ที่แขวนคอเขายกไปเขายกเป็นพระเครื่องที่
พระอะไรนะ
พระพระเครื่องพระเครื่องพระบูชา
แขวนคอ เขาเขายกไปเป็นถุงเลยอ่ะ
พระพระเครื่องยกไป
ใช่เขายกไปเป็นถุงเลยค่ะ
แล้วมันอยู่ที่ไหน
พูดดังๆ
ที่ไหนทำไมทำไม
เขายกไปเป็นถุงเลยอะค่ะ
เขายกไปเป็นถุง
ใช่เขายกไปเป็นถุงเลยเข้าไปในบ้านเรายกไปเป็นถุงเลยคนเรายกไปเป็นถุงเลย
พระใครอะ
เขามาลื้อ
เป็นเป็น
พระใคร
ค้นเขามาลื้อค้นทรัพย์สินในบ้านใช่ไหม
เป็น ใช่เป็นลูกคนในบ้านเป็นพระของบรรพบุรุษ
เออ
ของที่แม่ที่ปู่ย่าตายายให้ไว้อย่างเงี้ยค่ะเก่าค่ะพระเก่า
พระเก่าเลยพระเก่า มีหลายหลายข้อไหม
หลายก็คือยกไปทั้งถุงเลยน่าจะมีเยอะเพราะว่าแม่บอกว่ายก
ประมาณประมาณสองร้อย
หนูไม่แน่ใจค่ะเพราะว่าแม่ไม่ได้แจ้งแต่ว่ายกไปทั้งถุงเลย แล้วก็เอาของเล่นลูกหนูไปชิ้นหนึ่ง
บอกลูกไปด้วย
ใช่เอาของเล่นลูกไปด้วย
มีอะไรหลักฐาน
หลักฐานเนี่ยสลิปการโอนการอะไรมีไหมการแชทข่มขู่คุกคาม
วางมีอะไร เอามา
มีอยู่ไหมวะ
แต่มาเยอะตรงนั้นแหละ
สลิปการโอนอยู่ไหนสลิป สลิปที่ที่โอน
อันนี้ก็คือเป็น
ทีนี้ทีนี้เท่าไหร่ที่ที่โอนเนี่ย
อันนี้ก็คือโอนวันละสองพัน
ไปเป็นมีชื่อคนอื่นเขาอีก มันเอามันออกเปิดเผยไม่ได้นะชื่อคนอื่นเขาเนี่ย
อ๋อ
อยากดูชื่อชื่อมีไหม
ใช่ไหมชื่อเราอ่ะเปิดเผยได้เพราะเรายินยอม
ดูชื่อ ปั๊บชื่อดูชื่อ
แต่ถ้าเอาชื่อคนอื่นเขามาเปิดเผยเดี๋ยวเราตำรวจฟ้องทำไม
ดูอย่างอื่น
จับบัตรจับบัตรจับบัตร
ที่ไปแจ้งความไปไหมครับที่บุกรุก
ใช่มี
ไหนอยู่ไหน
ประจำวันนี้
มันมีรูปอยู่อ่ะ
ข่าวนี้เธอจะสื่อผู้ศาลบอกอะไร
ไม่เบี้ยวไม่อะไรบอกเข้าไป
เจ้าหนี้
ก็คือบอกแล้วว่าหนูไม่เบี้ยวไม่หนีแต่คือแต่ให้ทุกคน
เลยฮะ ให้ทุกคนไหมเพราะเราผิดเราเอาเข้ามาเอาพูดเลยฮะ
ใช่แต่ว่าแต่ว่าไม่ไม่ไม่หนีไม่เบี้ยวแต่คือจะทยอยจ่ายให้ทุกคนแน่นอนแต่คือขอ
ขอเวลาให้เราหน่อย
ขอเวลาให้ทำมาหากินหน่อยเพราะตอนนี้หนูใช่แล้วค่ะวันจะจ่ายทุกคนจะทยอยส่งให้แต่ขอเวลาให้หนูแบบได้ทำมาหากิน
รับปาก ไม่เบี้ยวไม่หนี
ใช่ค่ะไม่เบี้ยวไม่หนี
จ่ายให้ครบหมดนะ
ค่ะ
อะไรกับว่า
แล้วก็คือขอให้ขอ
ถ้า ถ้าไม่จ่ายนี่ต้องมาบอกจ่าคิงให้มาช่วยบอกด้วย
จ่ายเงินต้นอย่างเดียวนะ
เพราะเป็นคน เป็นคนพามา
ฮะ
จ่ายเงินต้นนะ
การันตี นี่การันตีให้เขานะการันตีให้เขานะ
มีไหม ครับผมไม่มีฮะผมมีแต่ผมมีแต่กางเกงในตัวเดียว
โอเคทนายช่วยน้องเขาด้วยแล้วเผื่อว่าน้องเขาไม่ไหว
ก็อย่างนี้ฮะ
ก็
เดี๋ยวฝากเลยว่าน้องก็จะกลับบ้านจังหวัดชัยนาทฝากผู้การจังหวัดชัยนาทด้วยดูแลเรื่องความปลอดภัยด้วยฮะเขาจะได้กลับไปดูลูกดูอะไรยังไงฝากผู้การชัยนาทด้วยนะครับท่าน
มีคำถามคำถามหนึ่ง
อ่ะ
จากที่น้องเล่ามาเนี่ยน้องมีประสบการณ์จำอยู่สินเชื่อไฟแนนซ์เป็นสิบปี ควรจะรู้แล้วว่าการเงินเนี่ยควรต้องบริหารยังไง
อ่า
อ่ะอันนี้
แล้วทำไมถึงเป็นอย่างนี้
ไม่อันนี้คือหนูทราบทุกอย่างเลย
อ่าพูด
แต่ว่าพี่อย่างที่บอกว่ามันคนเดียวแล้วมันไม่ทันจริงๆอะคือมันถ้ากู้ธนาคารปุ๊บคือมันไม่ผ่านแล้วมันรอหลายวันแล้วซึ่งคือตังค์มันต้องใช้ตอนนั้นเลยอะคือเงินประกันแม่ทุกอย่างค่าใช้จ่ายทุกอย่างค่าเช่าห้องค่าของอะไรทุกอย่างคือมันต้องใช้วันนั้นเลยอะคือมันมัน
คือถ้ามันสักเจ้าสองเจ้าหรือสามสี่เจ้าเนี่ยมันมันก็โอเคอ่ะแต่นี่มันสามสิบเจ้าก็ฝากฝากไว้ตรงนี้ด้วยนิดนึงก็แล้วกันนะครับโอเคขอบคุณมาก ก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะในการประนอมหนี้ประนอมสินกับบรรดาเจ้าหนี้นะครับ
ขอบคุณไหว้ขอบคุณพี่ ครับก็เดี๋ยวพาเข้าพบพนักงานสอบสวนต่อไปฮะเดี๋ยวพรบเงินกู้ตามกฎหมายต่อไปครับขอบคุณครับพี่
คดีกับน้องครับ
เขาจะมาคือ ว่าว่าไงจะยิงเหรอ
ข่มขู่ว่าจะมายิงจะมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พรบกู้ครับ
ดอกเบี้ย แปดร้อยเปอร์เซ็นต์ต่อ
นอกนี้ไอ้เงินนอกระบบก็จะเป็นอย่างนี้แหละ
พรุ่งนี้ไม่ได้เนี่ย ก่อน จะมึงไม่ได้ เดี๋ยวจะเอาข้าวเหนียว
ยังไม่ได้พูดอะไรเลยผมนะผมก็เลยถามว่าหายดีแล้วเหรอครับ
เข้ามาเลยเข้ามาด่วนเลยด่วนเลยมาเลย เดี๋ยวพี่เขารอรอเพื่อนเขาแป๊บ